ว้าว พวกเรารู้เรื่องนี้ดี สี่นักบินอวกาศผู้กล้าทะยานสู่อวกาศ แต่กลับมาเปลี่ยนไปตลอดกาล ยกรถโชว์ ยกรถ คันนี้เหรอ <laughs> เมืองของเรา โลกของเรา เป็นนี่หัวจิตหัวใจของพวกเขา แม้ไม่อาจตอบแทน แต่เราเฉลิมฉลองให้พวกเขาได้
ขอบคุณแฟนแทสติกโฟร์
ขอบคุณครับ แฟนแทสติกโฟร์ ตบมือต้อนรับแฟนตาสติกโฟร์ เฮอร์บี้ ซอสเป็นไงบ้างแล้ว โอเค แซ่บอย่างบอกใคร มาช้านะ อะไรช้า จะอะไรอีกล่ะ นัดมื้อเย็นไง มาช้าเหรอ ฉันพูดไปแล้ว เธอท้องหรือเปล่า ไงนะ เธอจะเป็นแม่มือหนึ่งของระดับโลก ส่วนเฮียเป็นพ่อมือหนึ่ง ถอนคำพูด เฮียเอาไม่อยู่หรอก ส่วนเราจะเป็นคุณลุงดีเด่น พวกเราเอาอยู่ ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน
เจ้าเป็นผู้คุ้มครองโลกนี้เหรอ
ใช่ เราเอง
ดาวเจ้าถูกกำหนดว่าแล้วให้ตาย
ฉันผิดเองที่ขยายขอบจักรวาลออก พวกมันรับรู้ เราจะรอดไหม ผมไม่รู้ มีเวลาไม่พอ ฉันจะไม่ยอมแพ้ เราจะเผชิญหน้าไปด้วยกัน จะต้องสู้ไปด้วยกัน ในสถานะครอบครัว มันต้องเป็นเรา เราจะปกป้องทุกคน